สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็ มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆพี่ป้าน้าอาแม่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องก็กำลังนั่งรอป๊าป๊าทำกับข้าวค่ะ วันนี้เดินเข้าห้องมาบรรยากาศเหมือนเข้ามาในห้องฝรั่งเลยนะคะ ทุกวันค่ะ ทุกวันเดินเข้าบ้านมา เออนี่บ้านคนไทยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ป๊าป๊าทำกับข้าวให้กิน เป็นเมนูปลาค่ะ เป็นปลาแล้วก็แบบเหมือนผัด เอาปลาอบในไอ ตู้อบนะคะ หลังจากนั้นป๊าป๊าก็จะผัดผัก แล้วก็จะมีน้ำซอสน้ำจิ้มแบบเหมือนคล้ายๆซีฟู้ดอะค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่น้องก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาให้กับคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ที่แม่น้องแบบขอระบายหน่อยที่ว่าแม่น้องสั่งอาหารเสริมนะคะ อาหารผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ เดี๋ยวไงรอดูอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ดูว่าเขาจะส่งสินค้าให้กับแม่น้องไหม ถ้าเกิดไม่ส่งแสดงว่า แม่น้องโดนจริงๆค่ะ เดี๋ยวแม่น้องจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าแม่น้องคุยอะไรยังไง แล้วแบบ พี่ๆเพื่อนๆหรือว่า พี่ป้าน้าอาแม่ๆคนไหนที่เข้ามาฟังแล้วช่วยพิจารณาช่วยแม่น้องหน่อยนะคะ ว่ากรณีแบบนี้แม่น้องโดนไหมนะคะ เดี๋ยวแม่น้องขอไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องก่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวน้องจะอ่านให้ฟังนะคะ แล้วก็ช่วยกันพิจารณาช่วยแม่น้องหน่อยค่ะ ว่าแม่น้องโดนหรือยังนะคะ แต่แม่น้องก็หายใจไม่ทั่วท้องป๊าป๊าบอกว่าถ้าเธอมีความรู้สึกแบบเหมือนผะอืดผะอมหายใจไม่ทั่วท้องอ่ะ นั่นแสดงว่าเธอโดนแล้วแหละอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าแม่น้องรู้สึก เดี๋ยวรอรุ้นนะคะ เขาบอกว่าวันนี้เขาสั่งของในระบบให้แล้วค่ะ วันนี้ถ้าเกิดขนส่งแจ้งมายังไง เดี๋ยวเขาจะแจ้งให้แม่น้องอีกทีค่ะ รอดูนะคะว่า เราฟังนะคะ เดี๋ยวแม่น้องจะอ่านให้ฟังค่ะ ทางโค้ชนะคะ ที่เจ้าของเพจเขาอะค่ะ เขาก็ส่งมานะคะ โค้ชเขาก็เอ่ยชื่อเขานะคะ เดี๋ยวแม่น้องยังไม่บอกนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าแม่น้องโดนหลอกหรือว่าโดนโกงไปนะคะ เดี๋ยวแม่น้องจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ ว่าชื่อเพจอะไรแล้วก็โค้ชคนนี้ชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวแม่น้องจะได้เตือนภัยกันค่ะ แต่ว่าแม่น้องก็เข้าไปดูในเพจเขานะคะ ก็มีคนติดตาม เขาก็บอกว่าเพจจริงต้องมีคนประมาณ 600,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่น้องเข้าไปดูมันก็ใช่ แต่ว่าลักษณะการถามข้อมูลอ่ะมันเชิงลึกเกินไป ทุกคนลองพิจารณาช่วยแม่น้องหน่อยนะคะ เนี่ยนะคะเขาบอกว่า โค้ชเขาก็เอ่ยชื่อเขาค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชรบกวนขอข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อการดูแลที่ดีที่สุดอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เขาได้รับเงินเราแล้วนะคะ หลังจากที่แม่น้องระบายแบบใส่อัดไปให้กับไอ้โบรกเกอร์ตัวแทนเขาที่เป็นแอดมินนะคะ แล้วเขาก็แบบเหมือนว่า add เรามาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องรู้สึกว่าทำไมเขาได้ add ไลน์เราแล้วทำไมเขาต้องขอซ้ำซ้ำซ้ำอะไรเงี้ย แม่น้องเลยไม่รู้ว่าพวกเนี้ยเขาทำงานเป็นกลุ่มหรือเปล่า ถ้าเป็นสแกมเมอร์นะคะ นี่แหละค่ะ เขาก็เลยว่า เข้าโปรแกรมดูแลกับโค้ช แล้วเขาก็เอ่ยชื่อเขานะคะ สมมุติว่า เป็นโค้ช B แล้วกันนะคะ สมมุติว่ากับโค้ช B มาเปิดเซตอะไรหรือราคาเท่าไหร่คะ รบกวนแจ้งหน่อยค่ะ 1. ชื่อจริงนามสกุล ชื่อเล่นอายุน้ำหนักส่วนสูง ID Line ID Line แล้วแม่น้องไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง ID Line ในเมื่อก็ add ไลน์กันแล้วใช่ไหมคะ ID Line ID Line แล้วก็แพ้อาหารอะไรคะ ขับถ่ายทุกวันหรือเปล่า คาเฟอีน กาแฟดื่ม ไหมดื่มไหมจ๊ะ ออกกำลังกายอาทิตย์ละกี่ครั้งต่อสัปดาห์ สายหวาน สายดื่ม สายปาร์ตี้ สายบุฟเฟ่ชอบแบบไหนคะ แล้วเขาก็ส่งข้อความแบบเหมือนเป็นข้อความเสียงมานะคะ แล้วทีนี้ เขาก็บอกว่า พอหลังจากนั้นแม่น้องก็ส่งข้อมูลไปตามที่เขาบอกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้ให้ ID Line หรืออะไรนะคะ ก็บอกแค่เกี่ยวกับว่าดื่มกาแฟ แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์บ้างเป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้แค่ข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวกับสุขภาพเรานะคะ ว่าเราไม่ชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้น เขาก็ส่งมาอีกค่ะ โค้ชขอข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะ ชื่อนามสกุล ภาษาอังกฤษ วันเดือนปีเกิด ขอเลขบัตรประชาชน 13 หลักค่ะ อีเมลด้วยนะคะ โค้ชจะลงทะเบียนเพื่อสะสมแต้มในการปรับส่วนลดเป็น 15% หรือ 25% หรือ 35%ตลอดชีพให้ค่ะ แล้วทีนี้แม่น้องก็เลยตอบไปนะคะว่า ไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมต้องขอข้อมูลส่วนตัวเยอะแบบนี้ ขอโทษนะคะที่ถาม จุดประสงค์คือต้องการมีสุขภาพที่ดี และอยากจะลองกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูก่อนค่ะว่าเห็นผลและเรากินถูกไหม แล้วทีนี้เขาก็เลยแบบเหมือนตอบกลับข้อความที่แม่น้องไอ ส่งไปอะค่ะว่าไม่เข้าใจว่าทำไมต้องขอข้อมูลส่วนตัวเยอะจัง เขาก็บอกว่าไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็ส่งข้อความมาว่าทางขนส่งแจ้งมาเดี๋ยวโค้ชอัปเดตให้นะคะ เหมือนว่าถ้าเขาส่งของแล้วเขาจะอัปเดตให้แม่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็บอกว่า ดูค่ะ แบบเหมือนเขาจะพยายามย้ำส่งข้อความแบบว่าเหมือนแม่น้องอ่านเกมนะ ถ้าเกิดเป็นสแกมเมอร์นะ เหมือนเขาใช้จิตวิทยากับเราว่าเราจะหลงแล้วก็กรอกข้อมูลไปอีกไหม ถามซ้ำอีกแล้วค่ะทุกคน ถามซ้ำอีกแล้วค่ะ โค้ชขอข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะทำงานอะไรคะ เข้างานเลิกงานกี่โมง มีครอบครัวมีลูกไหมคะ มีปัญหาสุขภาพไหม ขอข้อมูลละเอียดนิดนึงค่ะ เพื่อใช้ในการ ดูแลและปรับโปรแกรมให้เข้ากับคุณน้องค่ะ ดูค่ะเขาทำ ขอโทษนะคะคุณน้องพอดีน้องแอดมินมารับต่อ แจ้งไปแล้วค่ะว่าคุณน้องไม่สะดวกรับข้อมูลเยอะขออภัยนะคะ แล้วทีนี้ เนี่ยแหละค่ะที่แม่น้องรู้สึกว่าโมโหว่าทำไมต้องแบบเยอะแบบนี้ คือเราต้องการเหตุผลของเราที่เราสั่งผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ แม่น้องก็บอกว่า แม่น้องอ่ะเป็นคนที่ชอบกินแป้งแล้วไม่ชอบกินโปรตีนไม่ชอบกินผัก เราก็เลยอยากจะสั่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เป็นโปรตีน มาดื่มแล้วก็มากินนะคะ แล้วก็กินอาหารที่แบบว่า พูดง่ายๆว่าเราไม่มีระเบียบวินัยในการบังคับตัวเอง เราก็เลยอยากจะหาตัวช่วย เพื่อที่ว่ามาช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจในการแบบว่า ปรับระบบลำไส้ของเราแล้วกินอาหารให้มันมีสุขภาพ มีคุณภาพโยชน์มากกว่าเดิม จากแต่ก่อนแม่น้องชอบกินขนมจีนมากๆเลยค่ะ กินแบบวันละกิโลก็ยังได้นะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเคยชินอะแล้วกินแต่อาหารเดิมๆเดิมๆอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแม่น้องก็เลยอยากจะลดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะกินโปรตีนก็เห็นไปติดตามเพจเขา ก็เห็นเพจเขาก็มีคนติดตามเยอะนะ แล้วแบบเราลองดูซิอะไรเงี้ย มันเป็นตัวเช็คนะคะ เราก็ลองซื้อมากินดูอะไรเงี้ย เหมือนเขาอยากจะให้เราซื้อชุดละไอ โปรละ 30,000นะคะ ประมาณ 20,000 กว่า เกือบจะ 30,000 นะคะ มันก็จะมีโปร10,000 กว่า 17,000 หรือ 18,000 ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ 30,000 ตีไปสัก 30,000 เนาะ 20,000 กว่า แล้วก็อีกโปรหนึ่งโปรทดลองใช้เหมือนที่แม่น้องจ่ายไปเนี่ยค่ะ 7,000 กว่าเนี่ยค่ะ นั่นแหละ แล้วทีนี้เขาก็แบบ เหมือนคือแม่น้องเสียความรู้สึก แทนที่เขาจะบอกแม่น้องนะคะ ว่าเราต้องการ ลดน้ำหนัก แล้วเขาก็ควรจะแนะนำวิธีการกินนะถ้าเกิดคุณน้องได้ไปตัวนี้แล้ว ได้รับสินค้าแล้ว คุณน้องดื่มแบบนี้นะ ตอนเช้ากี่แก้ว ตอนเย็นกี่แก้วอาหาร ส่งสูตรอาหารมาให้เราเลยค่ะ ไม่ใช่ว่ามาถามข้อมูลเชิงลึกใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ แม่น้องก็กลัวๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวไงแม่น้องก็ฝากเตือนพี่ๆเพื่อนๆคนไหนถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือแบบว่าไม่ต้องไปสั่งทางเพจทางอะไรแบบนี้ดีที่สุดค่ะ หาตัวแทนที่เราไว้ใจได้ เราจะได้สบายใจนะคะ แล้วเขาก็บอกส่งฟรีทั่วยุโรปค่ะทุกคน แม่น้องก็ยังคิดอยู่มันเป็นไปได้เหรอ แล้วทีนี้ก็พอถามป๊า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 ก็บอกผลิตภัณฑ์ตรงนี้มันก็ มีต่างประเทศนะสงสัยเขาจะมีโกดังอยู่ที่ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องก็เลยไม่ได้คิดเอะใจอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดแบบว่า ละเอียดถี่ถ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวเองต้องมานั่งเป็นทุกข์นะคะ แล้วพอหลังจากนั้นค่ะ เขาก็แบบเหมือนประมาณ คือจะจู่โจมจะถามแต่แบบให้ข้อมูลแบบว่าให้เราให้ข้อมูลแบบว่าส่วนตัวของเราค่ะทุกคนนี่แหละที่แม่น้องกังวลอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่ส่งสูตรมาให้เรา และพอหลังจากนั้นแม่น้องก็ส่งข้อความร่ายยาวเลยนะคะ มีหลายหน้าแต่ว่ามันอยู่ในเครื่องที่แม่น้องถ่ายทำคลิปค่ะ แม่น้องก็ถ่ายเอาอีกเครื่องนึงนะคะ ถ่ายไว้ไม่หมดอะค่ะ เพราะว่าเขาแอดไลน์แม่น้องมามีตั้ง3ชื่อค่ะ ตอนแรกก็เป็นอีกชื่อหนึ่งที่อยู่ใน Facebook เพจ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็เป็นชื่อไลน์ของเขา และอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อของแอดมินของเขาอะไรเงี้ยค่ะ แต่แม่น้องมานั่งคิดแม่น้องไม่รู้ว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า แม่น้องก็พยายามฟังคลิปเสียงนะคะ ว่าใช่คลิปของโค้ชคนนั้นจริงๆไหมแม่น้องก็ฟังหลายรอบก็ยังไม่รู้สึกว่าคล้ายนะคะ เดี๋ยวก็รอดูค่ะว่าเขาจะเล่นเกมอะไรกับแม่น้องนะคะ เดี๋ยวแม่น้องก็จะมาเล่ามาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งก่อนค่ะ ดูว่าเขาจะพูดว่ายังไงนะคะ ว่าเขาจะส่งของให้ไหมอะไรเงี้ย แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าแบบ คุณน้องเตรียมตัวรับ สายโทรศัพท์เลยนะคะ เมื่อสินค้าถึงแล้ว เดี๋ยวทางคนส่งเขาจะโทรหาแม่น้องค่ะ แล้วทีนี้แม่น้องก็เลยบอกว่าอ๋อที่ประเทศสวีเดนอะ ไม่ต้องรับโทรศัพท์ค่ะ โค้ชส่งแค่มาตามหมายที่อยู่ ที่ส่งให้แล้วกันค่ะ ยังไงก็ถึงของถึงแน่นอนค่ะ เพราะว่าเคยสั่งของ ออนไลน์หลายอย่างมากเลยค่ะ เขาก็ขอแค่ที่อยู่แล้วเขาก็ส่งให้ก็ไม่มีปัญหาค่ะ เขาก็เลยบอกแม่น้องว่าอ๋อ เหรอคะ แต่ที่ประเทศไทยไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ให้เบอร์โทรแล้วโทรไปไม่รับ เราก็ไม่ส่งของด้วยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องก็เลยคิดว่าถ้าเมืองไทยแม่น้องเข้าใจว่าบางทีอาจจะส่งของแบบทางเคอรี่หรือว่าอะไรแบบส่งด่วนหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาก็แบบว่าก็จะโทรแม่น้องก็เข้าใจแม่น้องก็เลยว่าไม่ต้องกังวลค่ะที่ประเทศสวีเดนส่งตามที่อยู่นี้ได้เลย เขาก็เลยโอเคค่ะขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบนานมากเลยนะคะ กว่าเขาจะตอบว่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอหลังจากนั้นเขาก็เลยบอกว่า เหมือนจะขอแบบข้อมูลส่วนตัวเราอีกอะค่ะ ทุกคนนอนกี่ทุ่มมีครอบครัวไหมแบบ สะดวกให้อีเมลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแม่น้องไม่เข้าใจทำไม เขาถึงเจาะจงอยากจะให้เราบอกอีเมล อยากจะให้บอกหมายเลขบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยแม่น้องก็เลยแบบไม่สบายใจค่ะทุกคนคิดว่า แม่น้องคิดว่าแม่น้องไปทางนู้นแบบว่าเหมือนโดนแล้วอะ ประมาณ 90% ค่ะ อีก 10% แม่น้องแค่แบบเหมือนพูดปลอบใจตัวเองนะคะ ว่าไม่โดนไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ถ้าแม่น้องไม่ได้แม่น้องแฉแน่นอนค่ะ ว่าเป็นเพจไหนนะคะ ถ้าหากินกันแบบนี้ก็แบบเนาะ แบบไม่เจริญหรอกค่ะ ก็คือก็คงจะได้แค่ครั้งเดียว คือมันเสียความรู้สึกเนาะ เงินมันก็ไม่ใช่น้อยๆกว่าเราจะได้มาอะไรเงี้ย ก็มาจาก หยาดเหงื่อแรงกายเรานะคะ <laughs> อดหลับอดนอน <laughs> ตื่นแต่เช้าไปทำงานนะคะ กว่าจะได้เงินมาอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเขาจะส่งสินค้าให้กับแม่น้องไหมนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะ แต่เขาก็จะบอกว่าแบบเดี๋ยวถ้าขนส่งส่งแล้วจะแจ้งนะคะอะไรเงี้ย คือแบบพอหลังจากนั้นมาก็จะส่งมาแบบอีก ถามข้อมูลเดิมๆเรา ถามข้อมูลเดิมๆเรา มันเป็นเหมือนระบบเหมือนไม่ใช่เราไม่ได้คุยกับคนอะค่ะ มันเหมือนมีแบบ เหมือนเขาทำงานเป็นกลุ่มแบบ จะยิงมาแต่ละส่งข้อความมาแต่ละอย่าง คือแบบเหมือนให้เราจะหลงกล กรอกไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ส่งมาบอกแม่น้องว่า ไอ้สะดวกถ่ายรูปแบบโชว์พุงอะค่ะ โชว์พุงเราโชว์หุ่นเราให้ดูทุกอันนี้ไหม แม่น้องก็เลยบอกว่า อ๋อ สะดวกค่ะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้รอได้รับผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ แม่น้องก็เลยพูดอย่างนี้ รอได้รับผลิตภัณฑ์ก่อน เดี๋ยวยังไงจะถ่ายรูปให้โค้ชดูค่ะ แล้วก็ถ้าอยากจะช่วยให้แบบว่า ถ้าอยากจะช่วยลูกค้าในการลดหุ่นหรือว่าปรับเรื่องอาหารน่ะ ช่วยส่งสูตรอาหารมานะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาถามข้อมูลส่วนตัวอีก ก็คือถามเรื่องอื่นได้แต่อย่าถามข้อมูลส่วนตัว คือไออันไหนที่เป็นข้อมูลส่วนตัว อันไหนอยากตอบก็จะตอบ แม่น้องก็เลยพูดอย่างนี้นะคะ และคิดว่า ถ้าเกิดจะช่วยดูแลสุขภาพจริงๆ ช่วยถามแต่เรื่องสุขภาพค่ะ ไม่ต้องถามเรื่องข้อมูลส่วนตัว เชิงลึกเรื่องบัตรประชาชน หรือว่าอีเมลเบอร์โทรศัพท์ หรือว่า ID Line หรือว่า Facebook อะไรอีกนะคะ ถ้าคุณติดต่อเราได้แบบนี้ก็แสดงว่าคุณรู้ข้อมูล Facebook เรา LINE เราแล้ว แล้วก็ไม่ต้องมาถามซ้ำคำถามเดิมๆนะคะ แม่น้องก็เลยบอกอย่างนี้ เดี๋ยวจะรอรับไอ้สินค้านะคะ ยังไงก็ต้องขอโทษโค้ชด้วยที่พูดตรงๆ และมันอาจจะดูแรง แต่แม่น้องก็อยากให้โค้ชไปปรับปรุงเพื่อที่ว่าจะไม่เสียลูกค้า ถ้าถามจู้จี้จุกจิกแบบนี้ มันเหมือนจู่โจมแล้วก็จับมือชกลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดมีโปรอะไรหรือต้องการให้ลูกค้าสมัครสมาชิกยังไง ก็รบกวนแจ้งตั้งแต่ตอนแรก ไม่ใช่ว่าลูกค้าซื้อสินค้าปิดการขายไปแล้ว คุณมาแจ้งทีหลังว่า แบบ ลูกค้าต้องสมัคร member เสีย 2,000 แล้วถึงจะได้ส่วนลดตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งมันไม่แฟร์สำหรับลูกค้า อย่าทำแบบนี้กับลูกค้าคนอื่นนะคะ ไม่งั้นคุณจะเสียฐานลูกค้าของคุณ เข้าใจว่าอยากขาย แม่น้องก็เลยพูดอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเขาก็แบบเหมือนแม่น้องก็ไล่ยาวเลยค่ะ เขาก็แบบเหมือนตอบกลับมาค่ะ เขาก็บอกขอบคุณนะคะ โค้ชจะนำไปปรับปรุงและพัฒนาใช้ค่ะ ขอบคุณที่แนะนำนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอดูว่า แม่น้องจะโดนสแกมเมอร์หรือว่า ของจริงนะคะ หรือว่าส่งสินค้าจริง เดี๋ยวมารอติดตามลุ้นกันค่ะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ถ้าอยู่สินค้าอยู่ยุโรปอยู่สวีเดนนะคะ เขาบอกว่ามีทั่วโลกเลยค่ะ ถ้ามีอยู่สวีเดนจริง ส่งไม่เกินอาทิตย์ค่ะ ยังไงแม่น้องก็ได้รับสินค้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องต้องขอตัวไปกินข้าวกันค่ะ เพราะว่าป๊าป๊าทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ Good night นะคะ